งานวันนี้
สอง one two two three six two one two two two
พี่นิดสวัสดีค่ะ พี่ตุ๋ยสวัสดีค่ะ พี่ปอสวัสดีค่ะ คุณแม่น้องนาดา น้ำหอมกับสีเหมือนพ่อน้ำหอม มาดามฟินใช้ดีมาก เด็กน้อย ทุกคนสวัสดีค่ะ ทุกคนกำลังตั้งใจซ้อม นี่ เก่งทุกไอทุกคนน้องเก่งมากดูเออ คุณ สวัสดี
ก็มีผิดพลาดนิดหน่อย
พี่วันธิดาสวัสดีค่ะ
โชว์จริงหนูจะมา
ถ้าใครอยากดูโชว์แบบเต็มรูปแบบต้อง
ซื้อบัตร
เออ
ให้โตเกียวมิวสิคเลย
ใช่แล้ว สวัสดีนะคะพี่ธีรพงศ์สวัสดีพี่จันทิมาพี่อิมมี่พี่ดา พี่ใบเฟิร์นพี่ปอย สวัสดีทุกคนค่ะ
แม่กินแอปเปิ้ล
กินไหม เฮียเปิ้ลเมื่อกี้ฝรั่งอะไรอร่อยเนาะ อันนี้ผลไม้จากบ้านแม่คำน้องยูรีนะคะ เดี๋ยวสี่โมงแม่แซมก็จะไปที่ฟินขับแล้วมีประชุม ประชุมก่อน
แล้ว
แล้วก็จะกลับมาหาลูกๆโตเกียวใหม่ กินแล้วค่ะพี่จินตนาก็เลยกินผลไม้ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ พี่มัมลีโอกินอาหารสโนไวท์ใช่แล้วอาหารสโนไวท์ค่ะ
เอาเมื่อไหร่เขาจะซ้อมเพลง แกเมื่อไหร่เขาจะซ้อมเพลง
เนี่ยเวลากินอยู่กับถามเนี่ยคือว่าจะลดหุ่นลดหุ่นไปไหนคือว่านั่งโยสิ แพ้มันมาสิบ่กินอีหยังเวลาเที่ยงนะคะตอนนี้แม่จะกินวันละคาบนะแม่จะกินคาบเดียว
ผลไม้ทุก
แม่จะไม่เคี้ยวอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่าแล้วก็นมเปรี้ยว
เราเพิ่งบอกเด้อ
สวัสดีค่ะพี่พรพานพี่นวลลอน
หน้าใสเพราะเซรั่มโตเกียว
ใช่พี่ลักกี้สวัสดีค่ะ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะจะเล่าให้ฟัง บอสบอสเดี๋ยวประชุมที่ฟินคลับเสร็จบอสก็จะมา สวัสดีค่ะพี่แนนแซ่บพี่ลักกี้ ใครที่จะมาที่โรงละครน่ะ มามอบมาลัยให้น้องมา support น้องอ่ะศิลปินอ่ะมาได้เหมือนเดิมนะ แต่เราอ่ะจะไม่มีจำหน่ายบัตรหน้างานอ่ะ อาภัสรา วันนี้สู้ๆนะลูกนะ บอสทานข้าวกับเบบีเสร็จบอสก็จะมานะครับเพราะมีมีประชุม สี่โมงเย็นประชุมที่ฟินคลับ แล้วก็ ตอนห้าโมงหกโมงก็มาที่นี่นะคะ เลดี้พรทิพย์สวัสดีค่ะ
โต้ โต้
อันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงทุกคนเพราะว่า เราอยู่ที่โรงละคร
Six six two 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 six six
เด็กๆก็กำลังต่อบท อยู่คนละมุมเลยทุกคน ต่อบทต่ออย่างกันอยู่คนละมุม
Test one two two
เดี๋ยวก็ช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็นการซ้อมเพลงกันเพลงที่ใช้ในใน อี พี นี้นะคะทุกคน น่าสนใจมากแค่แขกรับเชิญก็ระดับประเทศแล้วเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะพี่ตุ๊กขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่จินตนาเดอสู้สู้ค่ะ
พีบา ซีซี
ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่าตอนตื่นมาก็จะสะลึมสลือนิดนึงทุกคน
เคคีบอ
สกายมา
บอ
ทุกคนเพิ่งวันเกิดนางวันก่อน สู้ค่ะ สกายวันเกิดสกายให้อะไรแม่ เข้าไปทำงานเคลียร์ให้ใจหน่อยด้วยจ้ะได้เลยฟินขับแม่บ้านก็มาแล้ว
เอาหาขึ้นเลย
two two two
ทำไมหน้าแรกขนาดนั้น อันนี้แค่จับนะแค่จับ ปิ้ง
เออ
ใส่กับบ่บ่ขาวน้ำเขาดอก โอ้ยเนาะ ป้าคุณนุ่มมึงอะไร
ชื่อชื่อ
ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะคะ
เอาไปเสร็จแล้ว สตาร์เข้าไปเสร็จแล้ว อีหนูขึ้นไปลองไมค์เรียงตัวหรือให้
เดี๋ยวตอนบ่ายเด็กๆก็จะซ้อมเพลง
พี่พี่โต้ลงมาก็ได้อ่าเช็คเช็ค
แล้วก็ซ้อมเพลงเสร็จก็จะต่อบทกันค่ะทุกคน
ต่อไมค์ก็ได้
ตอนนี้ก็ทุกคนได้เออ
สื่อสื่อเซ็ก one two
ทุกคนได้บทบทแล้วเรียบร้อยนะคะ
sexy
แล้วก็เพลงก็เรียบร้อย
sexy
ผู้ชายอยู่ข้างๆพี่นาลีเดี๋ยวตอนเย็นก็ไปฟินคลับต่อ มีแต่ลูกมีแต่เต้านะคะ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวบอสก็กำลังมานะคะ เพราะบอสน่าจะมาแวะมาดูเด็กๆก่อน หรือว่าหรือไม่ก็เพราะเรามีนัดประชุมที่ฟินคลับตอนสี่โมงเย็นก็เดี๋ยวจะเข้าไปประชุมระบบต่างๆ เพราะไม่ว่าจะเป็นระบบไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ระบบการทำงานด้วยหลังบ้าน เพื่อให้มัน flow ขึ้นเหมือนเราเปิดมาหนึ่งอาทิตย์แล้วอ่ะเราก็จะรู้ว่าอันไหนที่เราต้องแก้ไขอะไรปรับปรุงอันไหนพัฒนาเนาะวันนี้ก็จะประชุมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้มันดีขึ้น แล้วก็ part ของโรงละครเด็กเราก็ยังซ้อมลูกชายมีเพลงใหม่จ้า ได้พักผ่อนนิดหน่อยพี่นาลีเมื่อเมื่อคืนกลับไปถึงบ้านก็ประมาณตีห้าก็ประมาณเก้าโมงครึ่งสิบโมงก็ตื่นมาลุยต่อเพราะว่าตอนเก้าโมงจะต้องไปเคลียร์อ่าอะไรนะ ขนไมค์ขนต่างๆเนี่ยมาให้เด็กๆที่นี่นะคะแล้วก็พี่หนุ่มมา set up เรื่อง sound แล้วก็เช็คเช็คระบบแสงเสียงที่นี่เนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่แซมก็จะเข้าไปฟินคลับต่อเพราะว่าเมื่อเช้าคุยกันกับอ่า ทีมไว้เพราะวันนี้จะเปลี่ยนแบบพวกโต๊ะพวกเก้าอี้อ่ะโต๊ะที่มันบัดแบบไอเป็นยังไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวให้พนักงานเข้ามา ได้เลยพี่แนนขอบคุณนะคะ เอ็ม ที หลิงหลิงสวัสดีค่ะ เมื่อคืนคนเยอะอยู่นะคะคนพอดีเต็มร้านนะคะแต่แต่ก็ไม่แน่นนะคะอ่าถือว่าโอเคอยู่วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยวันหยุดชดเชยวันจักรีนะคะ วิบอสมาแล้วทุกคน บอสมาแล้วกับเบบี คุณย่าเองสวัสดีค่ะพี่แพนเค้กสวัสดีค่ะ บอสมาแล้วกับเด็กๆนะคะ พี่ละไมสวัสดีค่ะบอสน้อยมาค่ะมาทั้งคู่เลยแล้วก็เดี๋ยวสี่โมงก็จะออกไปที่ฟินคลับกันนะคะ โอเคเดี๋ยวไม่จะจะลงก่อนนะ
นี่นะครับ สวัสดีจ้าอะไรสุดก่อนขายตัวแล้วแม่ได้เจ้า
ค่ะ
อันนี้ แม็กซ์รันไง นี่โอแม็กซ์ที่ใส่กินอะไรมาเนี่ย
ตอนแรกนึกว่าใครรู้ไหม
ใคร
แต้มสี
ก็ได้ถือแต่หน้าอย่างนี้ไง
น่ารักน่ารัก ฝนไม่ตกนะคะ อย่าลืมนะคะ อี พี นี้เลิศ
เนี่ยกินกับข้าวทะเลก่อนดิ
ไปบกไปเกินครึ่งแล้วค่ะ อีบลูบุบ้างไปแล้ว เดี๋ยวมีโดนัทมาจ้า
อย่าเหงานะไม่ได้ไลฟ์สดนานอย่าเหงานะดูละครตอน เครื่องเสียงมันก่อนแม่
กำลังค่ะ เพราะ เดี๋ยวเด็กๆจะกำลังจะเช็คเพลงตอนบ่าย
ดูเท่าไหร่เต็ม